บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม พี่น้องประชาชนทั่วประเทศกว่า 26.5 ล้านคนฟังทางนี้ค่ะ ล่าสุดครม.อนุมัติโครงการคนละครึ่งออกมาแล้วนะคะ โดยช่วยค่าใช้จ่ายพี่น้องประชาชน ซึ่งจะเริ่มในวันที่ 1 กันยายน 2565 เป็นต้นไปค่ะ ระยะเวลาในการช่วยเหลือครั้งนี้นะคะ ถึง 2 เดือนด้วยกันรับสูงสุดด้วยวงเงินต่อคนต่อรายค่ะ800 บาทค่ะคุณผู้ชม ส่วนการใช้จ่ายการใช้สิทธิ์ในวงเงินเป็นแบบไหน เดี๋ยววันนี้ไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับบอกเล่าข่าวดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ อนุมัติออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในส่วนของโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 5 ซึ่งหลายคนก็รอลุ้นมานานมากเลยค่ะ ว่าทางรัฐบาลจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้ไหม ล่าสุดค่ะครม.ได้มีการอนุมัติโครงการออกมาแล้วนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ด้วยวงเงินอยู่ที่ 21,000 กว่าล้านบาทค่ะคุณผู้ชม โดยโครงการครั้งนี้นะคะ ใช้หลักการเดิมสำหรับโครงการคนละครึ่งเลยค่ะคุณผู้ชม คือรัฐบาลช่วยจ่ายนะคะ ระหว่างรัฐบาลกับประชาชน โดยรัฐบาลจะสนับสนุนวงเงินใช้จ่ายชำระค่าอาหารและก็เครื่องดื่ม สินค้าบริการที่กำหนดสูงสุดไม่เกิน 150 บาทต่อคนต่อวัน หรือว่าไม่เกิน 800 บาทต่อคนต่อ 2 เดือนนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งกลุ่มเป้าหมายพี่น้องในครั้งนี้นะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ ที่ได้รับสิทธิ์ โดยวงเงิน 800 บาทเนี่ยทางรัฐบาลสนับสนุน แต่ก่อนที่จะใช้สิทธิ์ได้เราต้องเติมเงินเข้าไปอีก 50% ซึ่งหมายความว่าเราจะต้องใช้จ่ายวันละ 300 บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งหากรวมวงเงินกับคุณผู้ชมแล้วที่เติมเข้าไป 50% รัฐบาลช่วยจ่าย 50% ระยะเวลา 2 เดือนก็จะได้รับสิทธิ์สูงสุดถึง 1,600 บาทนั่นเองค่ะ ส่วนการรับสิทธิ์ค่ะเหมือนเดิมเลย ยืนยันผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ในวันที่ 19 สิงหาคมถึง 14 กันยายน 2565 ส่วนการยืนยันสิทธิ์เรียบร้อยว่าได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 5 แล้ว เราจะต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะคะ คุณผู้ชมภายใน 14 วันก็คือวันที่ 1 กันยายน 2565 ถึงวันที่ 14 กันยายน 2565 หากเราไม่ยืนยันสิทธิ์ตามวันและเวลาดังกล่าวที่กำหนดถือว่าระบบจะยกเลิกแล้วก็ตัดสิทธิ์ของเราอัตโนมัตินั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ